ลุงป้อมจะขอเป็นโซ่ข้อกลางตั้งรัฐบาลแห่งชาติขึ้นมา
คล้ายๆเป็นนายกคนกลางนะครับเพื่อ
เอ๊ะ นี่ดูลุงป้อมนี่ชักคล้ายๆอดีตนายลุงป้อมป่ะนะฮะพลเอกชวลิตยงยยุทธนะ
ครับบิ๊กจิ๋วนะฮะ
บิ๊กจิ๋วประกาศโซ่ข้อกลางลุงป้อมก็ประกาศโซ่ข้อกลาง
ครับ ใช่ครับ
บิ๊กจิ๋วประกาศเรื่องรัฐบาลแห่งชาติ ลุงป้อมก็ประกาศรัฐบาลแห่งชาติ
ก็ประกาศเหมือนกันใช่ครับ
ต่อไปไม่รู้จะประกาศสภาเพรสิเดียมเหมือนลุงจิ๋วไหมนะ
ครับ
ต้องบอกงั้นนะครับ ลุงป้อมล่าสุดนะไปเขียน
ครับ
Facebook ไม่ใช่ลุงป้อมเขียนหรอกคนอื่นเขียนแต่ลุงป้อมอนุมัติ
ครับ
ยังไงครับ
เป็นจดหมายฉบับที่5ครับก็ย้ำเหมือนเดิมว่าพูดไม่เก่งแต่มีหัวใจที่ใหญ่พอยอมรับความแตกต่างเพื่อนำพาก้าวข้ามความขัดแย้งฮะนะฮะแล้วก็บอกว่าชวนทุกฝ่ายไปก้าวข้ามความขัดแย้งไปด้วยกันนะครับนี่ออกมาเมื่อวันที่15มีนาคม
ครับ ครับ
นะครับทีนี้ครับ
มัน หมายถึงอะไรจดหมายฉบับที่5นี่
จดหมายฉบับนี้พอเราไปถอด รหัสดูเนี่ยมันเหมือนกับว่าหนึ่งก็คือน่าจะมาแก้เกมแคมเปญ310เสียงของเพื่อไทยที่ไปประกาศว่าจะไม่จับมือแล้ว
ไม่จับมือใคร
นะฮะลุงป้อมก็เลยเหมือนกับว่าต้องพลิกเกมมาสู้นะครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยลุงป้อมยังมีความหวังเข้าร่วมรัฐบาล
แล้ว ฮะ ใช่ครับแล้วก็มีการพูดถึงนะฮะในสิ่งที่เป็นปัญหาที่บอกว่าประเทศไทยเนี่ยติดหล่มนะก็คือฝ่ายอนุรักษ์นิยมกับเสรีนิยมประชาธิปไตยเนี่ย
ครับ ความขัดแย้ง
นะฮะ มีความขัดแย้งแล้วก็ผลัดกันขึ้นมามีอำนาจแล้วประเทศไม่ไปไหนต่อ
เพราะฉะนั้นก็ตั้งรัฐบาลที่สลายขั้วสลายความขัดแย้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องเป็นรัฐบาลแห่งชาติ
ครับเขาก็ยังไม่ได้ใช้คำว่ารัฐบาลแห่งชาติแต่ว่ามันส่งนัยยะอย่างนี้ครับมีอยู่ประโยคนึงบอกว่าเมื่อผมเป็นรัฐบาล นะฮะจะตั้งคณะกรรมการคัดเลือกนโยบายของทุกพรรค มาทำให้เกิดขึ้นจริงโดยไม่รังเกียจหรือแบ่งแยกเพื่อให้ประเทศเดินหน้าไปได้นี่แหละฮะ
ครับ ก็นี่แหละก็คือจะเอาทั้งหมดแหละ
ชัดเจนชัดเจนอันนี้นะฮะ
เพราะว่าถ้าจะเอาจากนโยบายจากทุกพรรคก็เชิญทุกพรรคมาร่วมรัฐบาลกัน
ครับ ใช่ใช่ฮะ
ในฐานะพี่ใหญ่ขอเป็นประธานขอเป็นนายกได้ไหม
นี่นะฮะแล้วก็เขาบอกว่าการเมืองในหัวใจของเขาเนี่ยต้องไม่มีผู้ชนะเด็ดขาดและไม่มีผู้แพ้ราบคาบ
ครับ
อันนี้เนี่ยมันคำพวกนี้นะฮะ
ฮะ
วลีวาทกรรมแบบเนี้ยมันคือวลีวาทกรรมเกี่ยวกับรัฐบาลแห่งชาติทั้งสิ้น
ครับ
นะฮะความหมายของรัฐบาลแห่งชาติก็คือรัฐบาลทุกพรรค ที่ประกอบด้วยทุกพรรคหรือเกือบทุกพรรคเนี่ยร่วมกันบริหารโดยไม่มีฝ่ายค้านหรืออาจจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากพิเศษ
ครับ
นี่นะฮะ
มันก็ คืออาจจะบอกว่า
ครับ
ไม่ทุกพรรคหรอก
ฮะ
ไม่เอาก้าวไกลพรรคหนึ่ง
ก็เพราะว่าถ้ามากันทุกพรรคก็อาจจะมองว่าเป็นเผด็จการรัฐสภาอีกแต่ให้มีฝ่ายค้านบ้างแต่น้อยนะเพื่อให้ทุกอย่างเดินหน้าไปแล้วก็เหมือนกับสร้างความปรองดองคืออ้างเรื่องปรองดอง
ครับ ตอนนี้ไม่เรียกลุงป้อมแล้วเรียกพ่อใหญ่ป้อมนี่ก่อน
พ่อใหญ่ป้อม
พ่อใหญ่ป้อมทำอะไรบ้างเคลื่อนไหวอะไรบ้างครับ
ครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีความเคลื่อนไหวอย่างนี้นะฮะก็คือเริ่มจากการเผยแพร่จดหมายฉบับที่5 ที่เราเล่าเนี่ยนะครับ
ครับ
พูดถึงนายกคนกลางรัฐบาลแห่งชาติ ในวันเดียวกันครับก็มีภาพร่วมโต๊ะรับประทานอาหารกับ3แกนนำภูมิใจไทยที่พี่ช้างวิเคราะห์ไปเมื่อสักครู่
ครับที่ วิเคราะห์ดูนะว่าภาพนี้เนี่ยมันชัดเจนมากเลย
นะฮะ ครับซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับว่า
นะ จริงๆผมว่าผิดนะเนี่ยไม่ใช่3แกนนำพรรคภูมิใจไทยผมว่ามีอีก
มีอีก
เพราะว่าพี่ก๊อฟเขาจะจัดจานไว้อย่างไร
<laughs>
จัดจานยากว่างไว้เลยเวลาผู้หลักผู้ใหญ่กินข้าวกันเนี่ยนะถึงแม้ว่าเรานั่นปั๊บเนี่ยจะจองเนี่ยเขาต้องมีกี่ที่ชัดใช่ไหม
ต้องแจ้งไปชัดเจน
ต้องแจ้งชัดเจนว่า มีกี่ที่เขาถึงจัดสำรับไว้
ครับ
ประมาณนี้ใช่ไหมและ
ใช่ครับ
ที่ผมสงสัยตั้งแต่แรกนี่นะที่ ให้ท่านผู้ชมไปคิดเองแล้วกันนะว่าคนที่นั่งข้างซ้ายบิ๊กป้อมเนี่ยเพราะว่า
ครับ มีจานอยู่นะมีจานอยู่
คุณหนูคุณอนุทินเนี่ยนั่งข้างขวาบิ๊กป้อมใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วก็ข้างซ้ายมันว่างตัวใหม่ ตอนถ่ายรูปต้องมีการลุก
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วไปเลื่อนเก้าอี้ให้ชิดไว้หน่อย
ใช่
นะฮะ <laughs> ดูอำพรางหน่อย
อันนี้ ก็เขาบอกว่าภาพนี้มันก็บอกว่าจะเป็นการขายแพ็คคู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แพ็คคู่ระหว่างพลังประชารัฐกับภูมิใจไทยเพื่อจะสู้กับ310เสียง
ครับ ครับ
ยังไงครับพี่ก๊อฟ
ใช่ครับก็คือว่าถ้าเผื่อสองพรรคนี้รวมกันได้สัก100นิดๆนะฮะก็จะมีน้ำหนักในการต่อรองมากกว่าการแยกกันเดิน
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็อาจจะเป็นสูตรที่บิ๊กป้อมก็บอกไว้ก่อนด้วยคือหมายว่าเป็นการส่งสัญญาณว่านี่ไง
ครับ
พรรคต่างๆก็มาหาเขาที่บ้านนะฮะ
ใช่ไหม
เพราะว่าวันรุ่งขึ้นนะฮะกลุ่มสามมิตรจะลาออกก็ยังไปอำลาที่บ้านใช้ทานข้าวที่ห้องเดียวกันเนี่ย
กลุ่มสามมิตรลาออกไปไหน
ไปเพื่อไทย
ไปเพื่อไทย <laughs> เพราะลาก็ไปแล้วบอกว่าสามมิตรก็บอกว่าจากกันด้วยดี
ครับ
ทางพลังประชารัฐก็จากกันด้วยดีเพราะว่าแตะมือไว้ตอนนี้ลุงป้อมไม่ขัดแย้งกับใครใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ก้าวข้ามความขัดแย้ง
นี่นะฮะ
ไปก็ไป แต่ว่าก็จากกันด้วยดีในอนาคตทำงานร่วมกันได้เป็นรัฐบาลแห่งชาติร่วมกัน
ครับ
ถูกไหม
เนี่ยนะฮะแล้วก็คนที่อยู่นั่งอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยจริงๆก็คือเป็นโจทย์เก่าของฝั่งทางฝั่งขวานะฮะก็คือทั้งคุณวิรัตผู้กองธรรมนัสเนี่ยก็คืออันนี้ก็เหมือนกับมาโชว์แหละว่าบิ๊กป้อมก็คือมาได้หมดคุมได้หมด
ครับ ก็ มาได้หมดแล้วก็
แล้วฮะแล้วก็จะเห็นว่าเก้าอี้ซ้ายขวา
ถึงแม้ เต็ม
ที่อยู่ติดบิ๊กป้อมเต็มนะฮะเห็นไหม
เห็นไหมเพราะว่า <laughs> ผมบอกแล้วไงว่า ต้องเป็นคนสำคัญ
ครับ
เห็นไหมเก้าอี้ที่ฝั่งซ้ายเนี่ยนะจะเป็นประธานยุทธศาสตร์ใช่ไหม
ใช่ครับก็คือคุณสมศักดิ์
ก็คือคุณสมศักดิ์ที่ลาออกหัวหน้าทีมอะ
ครับ ครับ
แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยนะ
เป็นคุณสันติ
เห็นไหมเลขาธิการพรรค
เลขาธิการพรรคนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย รูปของภูมิใจไทยเนี่ยเก้าอี้ฝั่งซ้ายเนี่ยหายไป
ครับ ใช่ นี่ฮะชัดเจน
ให้คิดเองนะหายไปใครสามมิตร
ครับ
ก็เปิดตัวเข้าเพื่อไทยวันที่17ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
17 มีนาที่ผ่านมาเองนะ
ครับ ครับที่ร้านกินเส้นร้านของเขานะครับ
คุณสรวุฒิ
ครับ
ซึ่งเป็นสสชลบุรีลาออกแล้วไปอยู่เพื่อไทยบอกว่าไงครับ
ครับ เนี่ยนะฮะบอกว่าได้ตัดสินใจลาออกจากสมาชิกพลังประชารัฐแล้วไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะฮะตอนนั้นยังไม่ได้คุยกับบิ๊กป้อมนะฮะแต่ถ้ามีโอกาสก็จะไปกราบลา
โอ้
นะฮะ
คุณสรวุฒิเนี่ยไปอยู่เพื่อไทยไปอยู่ทีมเดียวกับคุณแป๊ะ
สนธยาคุณปลื้มครับ
สนธยา โอ้อันนี้จะทำให้บ้านใหม่หนักไหม
บ้านใหม่ก็คือกลุ่มพลังใหม่ของเสี่ยเฮงสุชาติชมกลิ่นอาการหนักครับ
หนักไหม อาการหนักใช่ไหมเพราะว่าเวลามันลอยต่อมันถูกกดดัน
หนักครับ ใช่ครับ
นะแล้วก็ต้องบอกว่า เสี่ยเฮงลงเขต1 ที่ชลบุรีก็สู้กับลูกสาวสทเหี่ยว
ใช่ครับ ครับลูกของสสเหี่ยวทีนี้วันก่อนผมก็พอมีข่าวคุณสรวุฒิเนี่ยผมก็ได้โทรไปคุยกับ
นะ
เสี่ยเฮงด้วยนะครับแกบอกว่าโอ้ยไม่ใช่เรื่องใหม่รู้มานานแล้วเรื่องคุณต้น สรวุฒิเนี่ยว่าจะไปอยู่แล้วแล้วก็เขาไม่ได้อยู่กลุ่มผมนี่ไม่เขาไม่ได้กระทบอะไร
ไม่กระทบอะไร
เขาไม่ได้อยู่กลุ่มผมอยู่แล้วแล้วก็ยังมั่นใจว่าจะได้8จาก10ฮะ
เสียงนะ
ชลบุรีครับ
ชลบุรีนะ
ครับผม
ทำไมตกลงที่นั่นมันมี16ที่นั่ง ผมคุยกับคุณสนธยาคุณสนธยาก็บอกว่าได้อย่างน้อย 8เหมือนกันตกลงมันมี16ที่นั่งใช่ไหม
8เหมือนกัน แล้วก็ทางเสี่ยเฮงยังบอกอีกว่า
ครับ
อยากฝากไปถึงคุณสนธยาว่าถ้าแน่จริงมาลงเขต1ชนกันดีกว่า
อ๋อท้ากันเลยนะ
ท้ากันเลยนะ
ท้าต่อยกันเลยหรือไงอ่ะทีนี้ลุงป้อมจะเป็นรัฐบาลแห่งชาติได้อย่างไรในเมื่อสสก็ออกไปครึ่งพรรคแล้วนะ
ครับ ครับ เอาไปครึ่งพรรคอะครับ
ไปเนี่ยดูเนี่ยสสเนี่ยจำนวนสสออกไปครึ่งพรรคเลยทีเดียว
เนี่ยนะฮะ เราทำกราฟิกนี่แผ่นเดียวไม่พอนะฮะ
ต้อง3 แผ่นเลย
ต้องต่อ 3แผ่นนะครับ
59คนนะฮะ
ครับนะออกไปแล้ว59คน
59คนจาก115ใช่ไหม 115 116ล่ะ
ใช่ครับ
นะตอนหลังก็ไปดูดคนนู้นคนนี้มาก็ได้
ครับ ครับ
121ก็หายไปครึ่งพรรคจริงๆ
ใช่ครับ
นะตามนั้นแล้วก็ที่เหลืออีกครึ่งพรรคเนี่ยนะ
ครับ
ก็ไม่รู้กลับมาเท่าไหร่
ใช่ครับ
เพราะอย่าลืมนะว่าการเลือกทุกการเลือกตั้งเนี่ย จะมีสสเก่าล่วงไปประมาณ 30%
ใช่ครับแล้วก็มีทาง
นะ
สถาบันพระปกเกล้าที่เขาเพิ่งไปสำรวจมาที่แถลงเมื่อวันพฤหัสนะครับที่เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าครั้งนี้มีการที่จะไปดูแล้วว่าคนอยากจะเลือกพรรคใหม่ที่ไม่ได้เลือกพรรคเดิมที่ตัวเองเคยเลือกเนี่ยถึง
ครับ ใช่
40% นะ
เพิ่มการเปลี่ยนใจเยอะเพราะฉะนั้นครั้งที่แล้วปี62นี่มีการเปลี่ยนใจเลือก 50% ครั้งนี้เนี่ยอาจจะกลับมา40 นะแต่โดยปกติจะ30 นะเอาละครับนี่คือทั้งหมดของเนชั่นสุดสัปดาห์อาทิตย์นี้นะครับ
ใช่ 40% ครับ 50% ครับ ครับ ครับ